สบายดีพี่น้องมื้อนี้พ่อยมากินลาบก้อย โว้มื้อนี้ร้านร้านลาบศรีสะเกษแต่ว่ามาขายอยู่สุรินทร์พี่น้อง
รีวิวหนะครับอาจารย์
มื้อนี้ครับ
รีวิวหนะครับ
รีวิวนี่กำลังรีวิวนี่ครับพี่น้องนี่ นี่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 โอ้ยเขาไปจะแซ่บสิพี่น้องนี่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  แจวขมขมนี่นี่ผักเพิ่นให้ฮอดฮากพุ่นน่ะนะ ให้ฮอดรากพุ่นน่ะพี่น้องเอ๋ย ปาดผักเพิ่นมีหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ พอดี เอ่อหลังจากที่ไปเล่นดนตรีกลับมาเนาะมื้อนี้ไปเล่นดนตรีกลับมาก็เลย มานั่งนี่ล่ะมานั่งกิน สั่งเพิ่นนี่ล่ะสิกินซอยพี่น้องนี่เลยค่อย อยู่กับนี่ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลพระภูมิ โอ้ศาลพระภูมิ เมื่อกี้ไอ้ผู้นี่ อาจารย์ภูนี่ครับ อาจารย์ผู้เพิ่นมาเปิดเพลงใส่ก็เลยบ่เอาบ่เอาลิขสิทธิ์ไม่ติดลิขสิทธิ์เขาเนี่ย ติดลิขสิทธิ์มันสร้างรายได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเออนี่นี่ มื้อนี้นี่มากินซอยจุนี่พี่น้องอุ้ยนี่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  ปาดโทพี่น้องเอ้ย หลังจากไปเล่นดนตรีกลับมามื้อนี้ อุ้ยนี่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  นี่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 โอ้ จำพี่น้องจำโอ้ย จำแล้วก็กินก็ อือหือ อื้อหือ กินกับกระเทียมศรีสะเกษพี่น้อง อือหือ บักแตงกับมี่นี่ อืมให้เป็นหน่วย อืม อือหือ อืม อืม อืมสุดยอดอีหลีอะพี่น้อง อืม กินก็น่าบักตูมมื้อนี่อืม อืม มันสุดยอดอีหลีพี่น้อง เนาะ ย่ำเจอเจ้าของร้าน เนี่ย มาเจอเจ้าของห่านอีกห่านหนึ่งพี่น้อง อันนี้ตับพี่น้อง ตับ ในการซอยจุ โอ้ วันนี้ร้าน เสียวัดครับร้านเสียวัด หน้าปตท บิ๊กซีสุรินทร์ อืม อือหือ อืม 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 เนื้อผักครับ อือหือ อืม อืม เนี่ยพี่น้อง ของจับ อาหารสิงโต แดนอีสาน อืม อืมอืม อื ม อืม นี่พี่น้องนี่พี่น้อง เอ้า ให้กดเลิฟด้วยพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่พามากินซอยจุ นี่พี่น้อง เนื้อสดๆ โอ้เป็นแช่น้ำแข็งไว้อย่างดี โอ้ซอยจุแซ่บเลย อืม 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 เดี๋ยวมันก็หอม อืม ฟินเวอร์ อืม
อีกสามเดือนจะได้ขายแล้วนี่
อืม กระเทียมหน่อยๆกระเทียมชีเกต อืม อืม สุดยอดอีหลีพี่น้อง มันต้องร้านลาบ เสี่ยวัด ร้านลาบเสี่ยวัดหน้าปตทบิ๊กซี ศรีเกษ แซ่บหลาย โอเค